อู้มาเจอกันอีกแล้วนะคะเดอะฮัคนะคะกับสัตว์ตัวจิ๋วนะคะไดโนเสาร์ตัวเล็กนะคะนี่ไดโนเสาร์ตัวจิ๋วตัวเล็กแล้วก็มีพี่หมูด้วยมีสัตว์ป่าอื่นด้วยนะคะน้องๆนี่มีไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ด้วย วันนี้นะคะเขาจะมาทำอะไรกันคะวันนี้พี่จะมาให้ดูนะคะเดอะฮัคนะคะกับ สัตว์ตัวจิ๋วนะคะไดโนเสาร์ตัวจิ๋วของเรานะคะ นี่ นี่กับไดโนเสาร์ตัวจิ๋วของเรานะคะ วันนี้จะมาดูนะคะว่าพี่เดอะฮัคนะคะ ชอบตัวไหนหรือว่ายกตัวไหนได้บ้างนะคะ มาเริ่มจากนะคะ ใครก่อนดี นี่ โอ้ พี่เดอะฮัคจะหยิบนะคะไดโนเสาร์จิ๋วของเราขึ้นมานะคะให้น้องๆดูนะคะ โดยมีไดโนเสาร์ทีเร็กซ์สีเขียวของเรานะคะอยู่ข้างๆนี่ อันนี้อะไรคะน้องๆหมู นี่โอ้อย่าวิ่งลงน้ำนะคะโอ้โห ไดโน โอ้โห อ่า นี่มีเดอะฮัคตัวเล็กด้วย นี่ค่ะ มีเดอะฮัคตัวเล็กด้วย อ้าวพี่เดอะฮัค ถือเจ้าไดโนเสาร์ สีแดง ไดโนเสาร์สีแดง ไดโนเสาร์ตัวจิ๋วตัวเล็กนะคะ สีแดง ยังมีตัวไหนอีกพี่เดอะฮัค สีม่วง นี่ พี่เดอะฮัค นี่สีม่วง มีไดโนเสาร์ตัวไหนอีกไดโนเสาร์ตัวเล็กตัวจิ๋วสีน้ำเงิน พี่เดอะฮัคของเราแข็งแรงไหม ถือไดโนเสาร์ตัวจิ๋วตัวเล็กของเราสีแดง นี่ นี่ น้องๆเห็นไหมคะ นี่ อันนี้มาถือให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ พี่เดอะมาโชว์พลังค่ะกับพี่เดอะฮัคของเรา โอ้โอ้โอ้หมูจะลงน้ำแล้ว หมูจะลงน้ำ อืม สีเขียว นี่ หากน้องๆนะคะ ชอบสัตว์ต่างๆนะคะ ของพี่นะคะ นี่ค่ะ นี่เดอะฮัคนะคะ คลองนะคะ คลองป่าแห่งนี้นะคะ พี่เดอะยักษ์ พี่เดอะฮัคยักษ์เขียวของเรานะคะ นี่ เป็นคนคุมสัตว์จิ๋วนะคะ ตัวเล็กตรงนี้นะคะ หากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ กดติดตามไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ วันนี้พี่ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ